ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะคะเนาะมื้อนี้ก็เป็น ตอนสายๆนะคะมื้อนี้มาเล่นกับน้องชายค่ะท่านผู้ชมนี่น้องชายหลาข่อยรูปรอรูปรอ <laughs> มานั่งเล่นน้ำนองอยู่ห่มหมกม่วงนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะแอดมินก็มีตัวเลขโชคลาภของตาบานนะคะ มาฝากนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวมื้อนี้นะคะก็ สิลงคลิป ของคุณตาฝันนะคะ ฝัน โค้งร้อยศพนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวจังไดท่านผู้ชมที่เขามากับเป็นกำลังใจให้แอดมินนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้แน่เนาะเดี๋ยวจังไดก็ไปตามน้ำแอดมินสตาร์ดา channel นะคะท่านผู้ชมไปค่ะท่านผู้ชมไปน้ำกันเลยค่ะ
ครับท่านผู้ชมหลังจากที่พอเที่ยงครับ บ่ว่าจะเป็น ลุงบานตาบานนี่แหละครับ หรือว่ากลุ่มของ ญานาคน้อยไปเอาตัวเลขมือขึ้น ตอนกลางคืนนะครับกับนาคน้อยอยู่ที่ โค้งร้อยศพครับ พอดีนาคน้อยเพิ่นก็เลยโทรมาหาตาบานครับ บอกว่าอุ้ยฝันดีครับท่านผู้ชมฝันดีก็บ่แน่ครับ เฮาลองไปฟังเบิ่งกับตาบานว่าได้คุยกันกับนาคน้อย ที่ว่านาคน้อยว่าฝันดีฝันดีนี่ฝันเห็นเลขตัวใหม่หรือว่าฝันดีเป็นแนวใดเฮาลองไปถามกับตาบานมึงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะนี่ตาบานเพิ่นก็มาแล้วมื้อนี้ก็มาชุมนุมกันครับผมมาชุมนุมมาเล่นมาหัวน้ำกันกับลุงต้อมครับผมเนาะก็พอดีก็เลยต้องถาม ตาบานว่านาคน้อยมาโทรคุย มาบอกจังไดสู่ฟังแน่ได้เลขตัวใหม่หรือว่าอาจจะฝันดีเป็นแนวใดก็ไปฟังจากปากตาบานเลยครับท่านผู้ชมเนาะ ไปครับผม แต่ว่าก่อนจะฟัง ตาบานเว้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปในเด้อครับท่านผู้ชมและอีกอย่างกะท่านใดที่ยังบ่ท่านมีโชคมีลาภครับผมอยากได้โชคได้ลาภหรือว่าอยากเปลี่ยนสถานที่ใหม่จังซี่ครับเฮาก็ลองเข้าไปเบิ่งอยู่ตรงคอมเมนต์ครับใต้คลิปนี้ เพราะว่าแอดมินไอเพิ่นได้วางลิงก์ไว้ให้เนาะลองกดเข้าเบิ่งในลิงก์ครับจะอาจจะมีโชคมีลาภถ้าเฮาเปลี่ยนสถานที่ใหม่ๆจังซี่กะจะมีโชคมีลาภกับบ่แน่ครับผมฉะนั้นแล้วก็ลองเข้าไปเบิ่งครับผมเข้าไปกดในลิงก์เบิ่งครับท่านผู้ชมเนาะครับผมเพื่อว่าท่านจะมีโชคมีลาภไปครับท่านผู้ชมไปฟังจากปากตาบานเลยครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับตาบานสวัสดีครับ
สวัสดี
คือได้ยินข่าวว่าหลังจากที่เฮาไปเอาตัวเลขเมื่อนั้นคืนมืดๆนั้น ได้ยินข่าวว่านางน้อยเพิ่นว่าฝันดีบ่ครับ
มื้อเช้านี่ โทรศัพท์ ไปเล่นน้ำเพิ่นอยากถามข่าวทำข่าวเบิ่งว่า ไปขอเลขบอน หยังบอนคนตายร้อยศพว่าซั่น
โค้งร้อยศพ
โค้งร้อยศพก็คือมันบ่โค้งไปได้ดอก
ครับ โอ้ยโค้งได้
เดี๋ยวนี้ก็
โค้งได้ครับเพียงแต่มันไปก็ขึ้นซื่อๆได้ตาบานบ่ได้สังเกตโค้งแห้งครับผมขับรถนี่ผมเบิ่ง
บ่
มันสมควรแม่นอีหลีบ่มันลงข่อยน้ำนอป่าเนาะ
ก็เลยว่ามานอนได้คืนสองคืนจังไดบ่มีผู้ใดว่าจังไดเนาะคือมิดๆเงียบๆแท้ ก็เลยคิดได้คิดดีก็เลยบ่มีเบอร์โทรดอกทีแรกก็เลยมาเอานำน้าสาวนี่ เอาเบอร์โทรนำเพิ่นเพิ่นฮู้จักก็เลย โทรไปเบิ่ง
ครับ
ที่แรกก็นางน้อยก็บ่รับไว้มาได้หรอกเพิ่นว่าเพิ่นยากงานเพิ่นเพิ่นย่างเลาะป่ายางอยู่ซั่น
โอ
เพิ่นได้ยินทีนี้เพิ่นมาใกล้เพิ่นได้ยินก็เลยรีบมาเบิ่ง
้
ก็เลยได้รับโทรศัพท์ก็เลยถามกัน ว่าจะได้แหน่ เป็นตาได้เป็นตาหมานบ่ก็ถามเพิ่นไป โอ้ยพ่อใหญ่เอ้ยเพิ่นว่า กันเมื่อคืนนี่ ฝันว่าคนโอ้ยคนหลายคน พากันย่างมาหลายๆเอาเนื้อมาให้เอามันคือฝันดีแท้ก็เลยว่านะ นั่นตีหนูว่ามันดีแล้วเดี๋ยวมือไก่อีกมือก็สิฮอดมือมัน มาหาหนูอีกเด้อเพิ่นว่า สิพาไปเอาเห็ดมาแต่เว้นยามมื้อแลงก็ เบิ่งเลขต่อเพิ่นว่าเพิ่นเว้าลักษณะนี้เลย
โอ้เพิ่นจะให้
เพิ่นอ
กลุ่ม
ยากเบิ่งอีกนะเพิ่นอยากเบิ่งอีกเพิ่นบ่แล้วใจเพิ่น
อ๋อ โอ้เพิ่นสิซ้ำให้
เพิ่นจังไดมันบ่ละเอียดอย่างนี้จังไดบ่ฮู้นำเพิ่นแหล้วนะเพิ่นว่าจังซั่น
แต่ว่าความฝันก็ถือว่าดีเด้เนาะป่าเนาะ
เพิ่นจะให้ไป แต่หัววันแน่ไป คือไปหาอันดอกกระเจียว
อืม
ดอกกระเจียวมันออกเพิ่นว่า เก็บไว้ให้เด้อๆโอ้เก็บไว้มันก็บ่แซ่บแล้วมันสิเหี่ยวหลายมื้อแล้วก็บ่ดี เอาก็ซั่นก็ จังค่อยสิคุยกันดอกถ้าพอเทื่องมึงก่อน ถ้าคุยกับพอเทื่องก่อนสิไปหรือบ่ไปก็แล้วแต่เพิ่นได้ว่าอันนี้ คันไปแล้วก็มามืดมาบ่ได้แล้วบ่เห็นหุง ก็เลยเว้ากันซั่น แต่ว่าก็เพิ่นก็เว้าไปสองอย่างว่าเปลือยกายอาบน้ำเอาคนบ่เปลือยกายอาบน้ำเฮ็ดจังไดก็เว้าหยอกกันนี่ดอก
ครับ
บ่แม่นปกติก็มีแนวคุมอยู่หั่นล่ะเพิ่นว่ามันก็บ่เปิดเลยดอก โอ้ยเฮ็ดจังไดคือฝันจังซี่เนาะแต่ว่าหนูได้เงินได้ก็ฝันนั่นเพิ่นว่าไปอีกบาดนี้
โอ้โห
สิว่าจังได เอ้า ก็เลยบอกเพิ่นว่าเอ้าคันซั่นก็ คันว่าฝันบ่ดีคันมันบ่ดีก็สวดยันทุนเด้อว่าก็เลยบอกเพิ่นนะ ให้เพิ่นสวดยันทุนหนูคือบ่ได้ยันทุนเอ้า เขาได้กันเหมือนตัวยันทุน ง่ายๆตัวก็เลยว่านะ
อ๋อพ่อเพิ่นบอกแนวนั้นตาบานได้บอกให้เพิ่นสวดจังซี่บ่ครับ
คือฝันลาย สวดยันทุนเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ คือฝันลายจะกลายเป็นดี
อ๋อ แต่ว่าตามที่ผมว่านี่ตามที่ตาบานบอกมานี่ผมก็ฝันดีได้มีคนเอาเนื้อมาให้เต็มนี่เนาะป่าเนาะ ตามจริงมันเป็นการฝันดีได้ที่ว่าหลายๆคนนี่ฝันกันว่ามีคนเอาเนื้อเอาหยังมาให้มักจะมีโชคมีลาภเด้
ได้เนื้อนี่
ผมเองคือบ่ฝันว่ะ
โอ้ของตาบานบ่ฝันเลยบ่ตั้งแต่มื้อนั้นมา
บ่ เงียบอยู่
โอ้ยอุตส่าห์ว่าสิถามอยู่ว่าตาบานฝันหรือบ่งวดนี่เพราะว่ามี FC หลายๆท่านเพิ่นถามหาอยู่ว่าซั่นเดี๋ยวอัน <coughs> ความฝันของคุณตาเนี่ยเด้อผู้เพิ่นมีหนวดยาวๆคือจังคนจีนนะว่าซั่นเพิ่นฝันเคยฝันเข้าสองงวดซ้อนมานะว่าซั่น
ขันฝันก็ มันก็ได้ไปเอาเนื้อมา
โอ้แห่มาแบบหลายคนเลยแม่นบ่ครับ
ย่างไล่ๆมานะ
โอ้เอามาให้
เอามาให้
นาคน้อยนะบ่
มาให้เพิ่นนั่น แต่ว่าก็มาฝันต่ออีกว่าตอนเพิ่นนอนเพิ่นฝันต่อว่า อาบน้ำเปลือยกาย
โอ้
เจ้าของจังได้เบรกจังได้เว้าไปว่าเอาบ่เปลือยกายสิอาบทั้งเสือทั้งสินบ่ก็เลยว่า
แปลว่าจังไดล่ะ
ปกติมันก็บ่เปลือยเลยเนาะ
ครับแม่นอยู่ก็ต้องใส่ผ้า
ผู้หญิงอาบน้ำผู้ชายดูดีกว่า
84
แต่ว่าคันพ่อเทืองนี่อยู่ในห้องน้ำพ่อเทืองบ่เคยใส่จักเทื่อครับท่านผู้ชม
แม่น
เอาก็บอกความซื่อเนาะ
เออไผเข้าห้องน้ำก็
น่าอยู่ผู้เดียวเนาะ
ครับเนี่ยอยู่ในห้องน้ำ
ตัวใครตัว
ก็ใส่ทวนทวนล้วนแล้วจะหยังเป็นหยังอะเนาะ
คนอยู่ผู้เดียว
โอ้ยบ่อยากอายแล้วเพิ่นสิไปซ่อนไปใส่ผ้าอยู่หั่นถูสบู่ยากเด้
บ่สิไปอายเฮ็ดหยัง เออสิไปอายเฮ็ดหยังมันเป็น
แต่ว่าเพิ่นว่าคันเพิ่นฝันจังซั่นเพิ่นได้เงินแม่นบ่ครับ
เพิ่นว่าขัดฟันสั่นได้เงิน
โอ้
เพิ่นบอกเลยว่าได้เงิน เว้าเรื่องห้องน้ำบ่แล้วเด้อเดี๋ยวสิเว้าต่อเด้อ
ครับผมบอกเลยครับตา
คันเว้าเรื่องห้องน้ำระวังให้เด็ดขาดทุกคนอย่าใส่คาถาในห้องน้ำ
ครับ อ๋อ
เป็นเด็ดขาด คันสิใส่เพลง ร้องเพลงบ่ผิด
โอ้ครับผม
ระวังให้ดีได้ใส่คาถาลุยเลยเด้
โอ้ไปเลยบอกครับ
อบ่อยู่กับเจ้าเลยล่ะคาถาดีมันได้กระสร้าง
อ๋อ
เขาบ่ให้ใส่ในห้องน้ำ
แม่นบ่
บ่
อ๋อเนาะ มันก็มีเคล็ดลับของเขาอยู่เนาะตาเนาะ
โอ้ยมีแล้วเฮาปฏิบัติบ่ถูกบ่ได้ก็บ่ดีแล้ว
อยู่ในป่าเฮามันลงนะหม้องบ่ดีเนาะ
ว่าแต่สิมาพาไปหนี
นั่งอยู่ครับเดี๋ยวจังไปตาเดี๋ยวจังไปอันนี้ถาวันพระก่อน อันนี้ผมมาเลยน้ำลุงต่อมน้ำป่าน้ำอันนี้ละ แต่ว่าตามจริงตรงจุดที่เฮาที่ว่านางน้อยพาไปเอานั่นเพิ่นว่าเคยให้คนสามตัวตรงๆได้เป็นบ่ตา
มือในมันไปเอามันคือมือนั้นบ่
ครับผม
ตรงนี้ผมบ่ทราบนำเด้อนี่เด้อ
แม่นบ่ป้า
ไผวะไผ
ว่าไหนคุณย่า คุณย่าขา
เพิ่นว่าเคยไปให้คน
อืมให้ตรงๆแต่บ่ซื้อ
โอ้เอาไปให้แต่เขาบ่ซื้อ
อืม
โอ้ยเนาะ
ให้บ่ถือคนนะ
ให้สามตัวตรงๆได้ยินว่าอย่างสั่นเนาะ
อืม
เขาเคยให้สามตัวตรงๆ
แล้วอีกอย่างที่นี่ล่ะยัง แม่อ๋อยเพิ่นบอกครับท่านผู้ชมแม่นบ่ตาเพิ่นว่าแต่ก่อนนี่อยู่ตรงหันน่ะนักเทื่อเต้นขึ้นต่อให้คนเห็นเลยแม่นบ่
มื้อนั้น
ความเฮี้ยน
มื้อนั้นมัน ผู้ไปนำกันเคยสังเกตบ่
ไปขึ้นต่อโดดลงบ่ใส่รถเลยบ่
ครับ
ไปในหันเลย
ครับ
มันสิเป็นจังซี่เด้อมื้อนั้น นากน้อยเวลาเพิ่นเข้าทรงนะ
ครับ
มันสิมีเสียงออกมา บ่เป็นเสียงเดียวเลย
ท่าบ่ได้เลยเนาะ
โอ้
เสียงผู้เฒ่าก็มีเสียงคนอายุ20กว่าปีนี่ก็มี มันเป็นหลายเสียง
โอ้ บอกมากขนหัวลุกเลยครับท่านผู้ชม
เห็นบอกเพิ่นจังว่าพากันมาหยังเพิ่นจังถามมัน มาหยังกันหลายคนแท้
หายคือหยังตัวมื้อนี้
ลูกหลานเพิ่นก็ย้าน
ครับผมก็ขอบคุณหลายๆครับผมคุณตาที่ให้ข้อมูลเนาะครับผมเนาะเพราะว่าอย่างที่เฮาไปเอาเองครับที่วันที่ขึ้นเดือนมืดมื้อนั้นก็ปรากฏว่ามาถามหลายๆคนก็บอกว่าบ่ค่อยมีไผฝันครับแต่ว่ามีนาคน้อยคนเดียวที่เพิ่นฝัน ว่ามีคนลังเอาเนื้อไปเพิ่นบอกหลายคนเนาะครับเนาะก็อย่างที่พ่อเที่ยงบอกละอาจจะเป็นตัวเลขที่เพิ่นให้มามันอาจจะถูกจังซี่ครับท่านผู้ชม
ก็ หมู่ไปนำกันมาเนี่ยก็เว้าอยู่ตัวเนาะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น ต้องรออีกครับผมเพราะนาคน้อยบอกว่าให้ไปอีกใกล้ๆหวยจะออกไปย่ำอีกพอเที่ยงรับปาก แน่นอนครับจะไปอีกเพื่อท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะครับเนาะ
แม่นบอกพูดมานั่นเนาะก็บอกไปหานางน้อยได้เนาะ หมู่เฮาบอกอยู่ไดเว้าอยู่ได
เอาครับผมท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปในเด้อครับท่านผู้ชม พอเที่ยงเองก็จะขอตัวลาไปก่อนครับก็ขอขอบคุณขอบคุณ ทุกๆท่านครับผมที่เข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆเด้อครับมีกินมีใส่ตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงกันสุขทุกคนมั่นหมานกันสุขทุกคนเด้อครับไปละครับ นี่ครับอยู่ใกล้ๆครับ ปู่เจกครับบ่ได้ไกลมื้อนี้แต่ว่าเพียงแต่ว่าพอเที่ยงยังพอได้เดินทางลงไปหาปู่เพราะว่ามันบ่ทันได้แม่นวันพระครับผมในวันพระพอเที่ยงถึงจะซื้อดอกไม้เอามาเปลี่ยนให้ปู่มาไหว้จังซี่นะครับ ไปครับไปเดินทางต่อ ขอบคุณครับคุณตาขอบคุณครับขอบคุณครับ